จ้า มื้อนี้กะมาปุมะสัมปะรดเนาะ ภาษาผู้ไทยว่ามะสัมปะรด แต่ภาษาไทยนะ เพิ่นว่ามะ เพิ่นว่ามะคันตะรด บ่ มะสัมปะรดอันนี้นะ หาบเอาขี้ดินนั้นห้วยทรายขึ้นมาเสิ ขี้เกะน้ำห้วยทรายเนาะ ขึ้นมาเสิ มันละงามบ่พี่น้อง ซอมเบิ่ง ลงมือปุมื้อนี้เนาะ มันละได้จักเดือนจักปี มันยังละได้เป็นมะมัน ซอมเบิ่ง นี่ก็มะเก้ง มะเก้งต้นนี้ก็ได้ 2 ปีแล้ว กับงามอยู่เด้ ปุคือๆ เดี๋ยวนี้ละ ก็ได้ 2 ปีเนาะ มะส้มโอ ภาษาผู้ไทยว่ามะเก้ง นี่ก็หาก็ได้ 2 ปีปลายๆ นี่ละ มันก็งามอยู่จ้า คลิปนี้ก็เท่านี้ละเด้อ ขอบคุณ หวัดดีค่ะ